สวัสดีครับ มีไลฟ์สดนะครับวันนี้ ไลฟ์สด1วัน กับบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ฝนตกนะครับสำหรับ หลักสูตรเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้อาจารย์เปียกนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ Market Place นางลิ้นจี่เนาะ
ครับ
นะครับ
นางลิ้นจี่ซอย2
เรื่องนี้ก็คือวันสุดท้ายของการเรียนทฤษฎีแล้วนะครับเรียนทฤษฎีมาครบวันนี้วันที่5ก็25ชั่วโมง นะครับต่อไปก็คือ
มันไม่ต้อง เอง
การออกปฏิบัติ
มา
ตัดหัวจริงแล้วทีเนี้ย ตัดหัวจริงสำหรับพรุ่งนี้เราจะเริ่มออกหน่วยภาคปฏิบัติกันแล้ว นะครับ
อาจารย์
ก็รุ่นถัดไปนะครับเริ่มเรียน26 27 กันยายนยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ ID Line ติดต่อมาที่อาจารย์เปียกกันในคู่โดยตรงเลยนะครับ 0830630545 สำหรับหลักสูตรเสาร์อาทิตย์ ก็
อาจารย์
สนใจติดต่อได้เลยนะครับ อันนี้พี่ไพวันนะครับคุณพี่ไพวันกับพี่
ขั้นตอนที่สองครับ
ทวีพัฒน์นะครับกำลังเทรนกันอยู่นะครับ buddy คู่นี้นะ ครู buddy ของเรา ครับ แล้วก็มีพี่ตุ้มนะครับพี่ตุ้มคาแคร์ใช่ไหมครับพี่ตุ้ม
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกกัน
อันนั้นก็พี่เพ้ง
แนบ แนบ
สุภชัย
แนบแบบนี้แบบนี้
เอก พี่ยืนยงพี่อนุรักษ์และพี่ดาวนะครับ
อย่าดัน อย่าดันบีบเข้าไป อ่า
จับปัตเตอร์เลียนใหม่ข้างบนนะครับจับด้านขวา
ดันเข้าไปทีละนิดทีละครึ่งหวี
จับมือใหม่มือขวาครับจับพุ่งขึ้น จับแบบปลาดอกเหมือนมันเอกตัด เห็นไหม นั่นเลยครับ ลืมเอาขาตั้งมานะเอาขาตั้งตั้งกล้องตั้งไว้ เอาไว้ดู
คุณว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในสนามจริงพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าหมูหรือจ่าใช่ไหม แต่หลังจากที่เปิดคอร์สนี้มาคอร์สพิเศษตรงนี้นะก็มีคนนำไปใช้ได้เยอะอยู่นะครับ ไปเปิดร้านได้หลายท่านแล้วนะ รุ่น1รุ่น2อันนี้รุ่น3ใช่ไหมครับรุ่นถัดไปก็คือรุ่น4นะครับเราเรียน2เดือนหลักสูตร2เดือนเท่านั้นเอง หลักสูตรเร่งรัดสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการที่จะมาเรียนจันทร์ถึงศุกร์ อันนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีงานประจำทุกคน ทุกคนจะทำงานประจำแต่หลายๆคนก็อยากได้อาชีพเสริมติดตัวไว้เหมือนที่เขาบอกว่ามีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาที่อยากใช้แล้วไม่มี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสู้ๆนะสวัสดีครับ เอาเราปิดตรงไหนครับนี่